สำหรับ SCG Packaging นะครับผมขอเรียกสั้นๆว่า SCGP แล้วกันนะผมจะเล่าถึงธุรกิจนิดนึงก่อนนำไปสู่เรื่องของกลยุทธ์ในการสู่ Net Zero นะฮะจริง SCG Packaging นะฮะดูสไลด์ต่อไปเลยนะฮะจริงๆเราทำธุรกิจเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ครบวงจรนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยในปี 1975 เราเป็นส่วนหนึ่งของ SCG ตอนนั้นเราทำแค่ paper กับเยื่อนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเรารู้ว่าดิจิทัลอะไรเข้ามานะฮะเราก็มีการ transform มาทำเรื่องของ Packaging ก็คือทำพวกกล่องนะพวกบรรจุภัณฑ์อาหารเพื่อเข้าสู่ consumer มากขึ้นนะหลังจากนั้นเราก็ transform มาเรื่อยๆ แล้วก็เปลี่ยนตัวโลโก้ด้วยจาก Packaging เนี่ยเราจะไม่พูด Packaging แล้วเราจะเป็น SCGP นั่นหมายว่าเราเข้าสู่ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ Packaging ด้วยรวมถึงธุรกิจใหม่ๆ เช่นพวก Healthcare อะไรต่างๆพวกนี้ด้วย อันนี้เป็นก็เป็น journey ที่เรามาถึงปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันเรามีธุรกิจ Packaging ที่สองประเภทนะฮะในสไลด์ถัดไปเนี่ยก็จะเห็นว่าเรามีธุรกิจ Packaging ที่เป็นไฟเบอร์นะครับถ้าดูสไลด์ถัดไปนิดนึงนะครับก็จะเป็นธุรกิจที่เรียกว่า integrating packaging business อันนี้คือเป็น packaging ที่เป็นกระดาษเราเรียกว่าไฟเบอร์อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เป็นโพลิเมอร์พลาสติกเพราะฉะนั้นเราจะมี material อยู่ 2 ประเภทนะฮะอันนี้ก็ cover application ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ food service healthcare packaging ต่างๆ กล่องลูกฟูกหรือแม้กระทั่ง display แล้วก็ stand ต่างๆ เหล่านี้ก็ทำจากกระดาษเป็นผลิตภัณฑ์ของเราได้ ขณะที่เรามีธุรกิจต้นน้ำที่เป็นการผลิตเยื่อกระดาษ แล้วก็ทำธุรกิจเข้าไปในเรื่องของ recycling เก็บรวบรวมบรรจุภัณฑ์กลับมาด้วยนะครับ จริงๆ เรื่องกลยุทธ์ Net Zero เนี่ยต้องเริ่มต้นจากกลยุทธ์ของเรื่องของ sustainability หรือ ESG เราผนวกเรื่องนี้เนี่ยเข้าไปใน mission นะแล้วก็ vision ของธุรกิจนะครับเพราะนั้นมันถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินการธุรกิจ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ ถัดมากรอบการดำเนินการในสไลด์ถัดไปนะเนื่องจากเรามีบริษัทแม่ SCG เราก็จะมีกรอบการดำเนินการของในเรื่องของ ESG อยู่นะฮะซึ่งเราบอกว่าเป็น ESG 4+ นะฮะจากการประกาศ Net Zero ในปี 2050 อันนี้เป็นเรื่องแรกเลย เรื่องที่ 2 คือ Go Green หมายว่าเราสร้างสรรค์ในเรื่องของ process แล้วก็ product เนี่ยเป็นเรื่องของ green หรือ low carbon นะครับถัดมาก็คือเรื่องของการ reduce inequality นะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะบริหารในเรื่องของความหลากหลาย ความเท่าเทียมกันนะในสังคมต่างๆ ปัจจุบันนะไม่ว่าจะเป็น ใน value chain ของเรา แล้วก็ community ของเราด้วย และสุดท้ายก็คือความร่วมมือที่เราจริงๆเรื่องของ ESG เราทำเองไม่ได้ ต้องร่วมมือกันทุกๆ ฝ่ายตลอด และสุดท้ายก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการภายใต้ความโปร่งใสนะครับ อันนี้คือกรอบตั้งต้นของเราที่จะใช้ในการ generate เรื่องของกลยุทธ์ของเรา นี่ถัดมานะครับ ในสไลด์ถัดไปนะผมขอข้ามไปที่สไลด์ ไปอีกนั้นนึงนะฮะว่า Pathway ของการมุ่งสู่ Net Zero นะอีกสไลด์หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ จริงๆ ในธุรกิจของเราเนี่ยเรามี operation อยู่ทั้งหมด 57 facility operation นะฮะใน 9 ประเทศนะครับ หลักๆก็จะเป็นอาเซียนนะครับรวมถึงยุโรปแล้วก็อเมริกาด้วย ทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยเราปล่อยก๊าซ greenhouse gas ซึ่งเราคิดคำนวณมาในปีฐานปี 2020 เนี่ยทั้งหมดประมาณ 5 ล้านตัน นะฮะอันนี้เฉพาะ scope 1 scope 2นะครับก็จะเห็นว่าตัวนี้เป็นสิ่งที่เราใช้ตั้งต้นในการตั้งเป้า นี้การตั้งเป้าของเราเนี่ยจาก Net Zero เนี่ยเรามีเป้า near term นะที่เราจะบอกว่าเราจะลด 20%จากปีฐาน ภายในปี 2030 เห็นไหมฮะว่านี่คือ 10 ปี นี้ในการที่ achieve ตรงนี้เนี่ย เราจะทำยังไงนะฮะหลักก็คือว่าเรามีกลยุทธ์อยู่ 3 เรื่อง เรื่องแรกเนี่ยก็คือเรื่องของทางด้าน supply side supply side หมายถึงว่าเรามีการใช้เชื้อเพลิงที่เป็นการผลิตพลังงานของเราอยู่นะไม่ว่าจะเป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลหรือเชื้อเพลิงอะไรพวกต่างเหล่านี้ นั้นทำยังไงที่จะให้ใช้พลังงานที่เป็น alternative fuel หรือ energy ให้มากที่สุดนะครับทดแทนถ่านหินปัจจุบันเนี่ยเรามีการใช้สัดส่วนของ AF เนี่ยสูงขึ้นไปถึง 34%แล้วในปีนี้ แล้วก็จะตั้งเป้าที่จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้คือส่วนของเรียกว่า supply side ตรงนี้เนี่ยจะสามารถลดเนี่ย ไปได้ถึง 60%นะครับ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะอีกที่เหลือนะฮะก็คือ strategy ที่ 2 ก็คือคนใช้คือ demand side นะ production process ต่างๆ เหล่านี้ทำไงให้ efficiency ในการใช้พลังงานนี้ลดลง นะครับ ลดจนสุดๆแล้ว ถึงกับว่าเราต้องเอา AI มาใช้ เช่น เอามาทำในเรื่องของ machine learning หรือ predict คุณภาพของผลิตภัณฑ์ เพื่อที่จะลด set up time นะ set up time เนี่ยสำคัญนะฮะ ถ้า set up time ช้า นั่นแสดงว่าเรามีการใช้ over energy หรือว่าพลังงาน over เกินไป ถ้าเราลดตรงนี้ได้คือรีดออกมาได้มากที่สุดนะตรงนี้อีก 30กว่าเปอร์เซ็นต์ นะและสุดท้ายคือ strategy ที่ 3 ก็คือว่าหลังจากที่ลดเต็มที่แล้วเนี่ยทำไงล่ะ เราก็ต้องอาศัยการดูดกลับละ ตรงนี้เราไม่ได้มองว่ามันจะมาช่วยลด 20%ตรงนี้นะฮะ แต่ว่าถ้าเราสามารถที่จะทำตรงนี้ได้ เราเรียกว่าเป็น กำไรของเราแล้วกันในการดูดซับนะอนาคตค่อยว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งถ้ามันสามารถหักลบได้ ตรงนี้คือการใช้ไอ้ natural climate solution ซึ่งเรามี competency ในเรื่องของการปลูกป่า ปลูกต้นไม้ ปลูกยูคาลิปตัสเนี่ย เราก็ต้องปลูกตรงนี้ให้ได้มากที่สุดเพื่อจะใช้เป็นแหล่ง carbon sink นะเราก็มองว่า ถึงปี 30 เนี่ยเราต้องปลูกต้นไม้อย่างน้อยสัก 43 ล้านต้นแหละตรงนี้สามารถที่จะดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือ greenhouse gas เนี่ยกลับมาได้สักประมาณ คิดแล้วเกือบ 500,000 ตันนะครับ อันนี้ก็เป็น journey ที่เราวางไว้นะครับสำหรับในรอบแรกของกลยุทธ์ของ SCGP ครับ